สิงหาคมผู้ที่เกิดวันศุกร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความสำเร็จก็สร้างความสุขอุดมสมบูรณ์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการทำงานร่วมแรงร่วมใจกับคนในครอบครัวงานกงสีต่างๆนะครับหรือในองค์กรบุคลากรนะครับที่มีความสมัครสมานสามัคคีกันในทิศทางที่ดีสู่เป้าหมายความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังนะครับท่านได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาในทิศทางที่ดีนะครับแม้ท่านจะเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามนะครับก็เรียนรู้จากสถานการณ์ต่างๆมาเป็นแนวทางมาเป็นทฤษฎีมาเป็นบทเรียนที่จะทำให้ท่านคิดแก้ไขนะครับที่จะตัดสินใจอะไรออกมาในทิศทางที่ถูกต้องที่คู่ควรนะครับที่จะสร้างความรุ่งเรืองให้กับท่านต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันศุกร์ การเงินของท่านก็เข้ามาเติมเต็มนะครับด้วยความ บริบูรณ์สมบูรณ์ในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จของท่านอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ท่านนั้นอยู่ด้วยความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับกับสถานการณ์ต่างๆกับการใช้จ่ายที่อะไรที่ทำให้ท่านนั้นผิดหวังในเส้นทางการเงินนะครับแต่ที่ผ่านๆมาท่านก็จะเรียนรู้มาใช้ตัดสินใจในการจับจ่ายใช้สอยนะครับเพื่อให้การเงินของท่านมีความมั่นคงด้วยความปลอดภัยวันนี้นอกจากความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ได้เงินผลประโยชน์เข้ามาแล้วก็อาจจะบางทีก็อาจจะได้รับจากการเสี่ยงโชคเข้ามาพอชื่นอกชื่นใจได้ด้วยนะครับที่ทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆแม้จะไม่มากมายก็ตามนะครับแต่ก็ได้รับการเติมเต็มให้เกิดความพึงพอใจคลายจากความ เรียกว่าคลายอารมณ์ของท่านให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานได้ในทิศทางที่ดีเช่นกันนะครับในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสด ก็ใครที่อยู่กับครอบครัวนะครับก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับมีความผูกพันกับคนในครอบครัวรักกับตัวเองนะครับก็มีความสุขสำราญสำราญเบิกบานใจแบบโสดๆนะครับส่วนบางคนอาจจะเกิดผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการบางทียังคิดถึงรักเก่าๆนะครับที่บางทีก็ยังไม่อยากให้รักใหม่เข้ามา ตอกย้ำในความผิดหวังนะครับส่วนใครถ้าเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็วันนี้ก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นนะครับที่จะดูแลสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้มีความมั่นคงถ้าคู่ใดนะครับที่ก่อนหน้านี้ทำให้เสียอารมณ์บ้างในความรักความสัมพันธ์ให้รู้สึก ผิดหวังในความรักความสัมพันธ์ก็จะกลับมาปรับปรุงนะครับที่จะดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความคู่ควรที่จะ เดินหน้าอย่างมั่นคงต่อไปด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจร่วมกันนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับสองเหรียญการที่ท่านทุ่มเทนะครับเพื่อรักษาสมดุลปรับสมดุลในสภาวะต่างๆนะครับแม้จะเหน็ดจะเหนื่อยก็ตามแต่ท่านก็ทุ่มเทไม่หวั่นไหวนะครับก็ทำให้ ในสถานการณ์ต่างๆนั้นก็สู่สภาพคล่องนะครับที่จะสู่เป้าหมายความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์หนึ่งศูนย์ห้าหกสองนะครับก็ขอชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ